บทที่ 5 การบอกเวลา
แบบฝึกหัดข้อที่2จงนำคำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เข้าทำงาน กินอาหารเย็น ตื่นนอน ทำการบ้าน เลิกงาน 7 โมง เมื่อเช้าผมตื่นนอนเวลา 6:30 ต่อมาก็ไปแปรงฟัน อาบน้ำ สระผม และแต่งตัวเพื่อไปทำงานครับ หลังจากนั้นผมกินอาหารเช้าเวลา 7 โมง ผมทำงานตั้งแต่เวลา 7:30 ถึง 11 โมงครับ เวลาพักเที่ยงผมไปกินอาหารกับเพื่อนร่วมงานครับ และเข้าทำงานอีกครั้งตอนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็น หลังจากเลิกงานผมขับมอเตอร์ไซค์กลับไปถึงบ้าน 6:10 น.โดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง หลังจากนั้นผมรีบกินอาหารเย็น และเตรียมตัวเรียนภาษาไทยตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งครับ เวลาเรียนภาษาไทยเสร็จ ผมไปอาบน้ำ แปรงฟัน และทำการบ้าน ต่อมาดู YouTube ประมาณ 30 นาที และเข้านอนเวลา 5 ทุ่มครับ